Say hi สวัสดีค่ะ วันนี้มันก็จะมาแนะนำกลยุทธ์การตลาดในยุคโควิดนะคะ ว่าเราจะสามารถผ่านในช่วงโควิดโดยการทำกลยุทธ์อย่างไรบ้างให้ธุรกิจของเราดำเนินไปได้เนาะในช่วงโควิดนี้เบิร์นก็จะมีสี่หัวข้อมาแนะนำทุกคนนะคะ ไปเริ่มกันเลย ในหัวข้อที่หนึ่งนะคะ เบิร์นก็จะแนะนำเป็นกลยุทธ์การปรับเปลี่ยนการใช้เครื่องมือนะคะ ก็อย่างเช่นเราจะยกตัวอย่างให้เห็นอย่าง การเรียนการสอนอย่างนี้นะคะ ในยุคโควิดเราอาจจะเปลี่ยนเป็นการเรียนการสอนที่บ้านเนาะ การเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็การทำงานในช่วงโควิดนี้เราอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นการ work from home นะคะ หรือว่าการทำงานที่บ้านนะคะ แล้วก็การทำมาค้าขายของกินของใช้อุปโภคบริโภคต่างๆนะคะ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นการ delivery นะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้สะดวกสบาย แล้วก็เหมาะกับยุคโควิดในช่วงนี้ด้วยค่ะ มาถึงในหัวข้อที่สองนะคะ เบิร์นก็จะแนะนำเป็นกลยุทธ์การปรับกลุ่มเป้าหมายนะคะ อย่างเช่น ธุรกิจโรงแรมใช่ไหมที่ปกติเราก็จะเน้นกลุ่มเป้าหมายเป็นคนต่างชาตินะคะ ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ ในยุคนี้ก็คือเราก็อาจจะปรับเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายให้เป็นคนไทย เป็นคนในประเทศของเรานะคะ ก็จะปรับเปลี่ยนจากที่เราเน้นว่าให้ต่างชาติที่จะเข้ามาดำเนินทำเกี่ยวกับธุรกิจของเราก็จะเน้นเป็นกลุ่มคนไทยมากขึ้นนะคะ แล้วก็ หรืออาจจะเปลี่ยนจากสมมติธุรกิจโรงแรมที่เราก็จะมีส่วนมากก็จะเป็นรายเดือนใช่ไหม เราอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นรายวันนะคะ ให้คนเข้ามาหมุนเวียนหรือว่าใช้งานของธุรกิจของเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในหัวข้อที่สามอันนี้นะคะ ก็จะเป็นกลยุทธ์การปรับเปลี่ยนตัวเองให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายนะคะ อย่างเช่นร้านอาหารเนาะ ในธุรกิจร้านอาหารปกติเราก็จะให้ลูกค้าเข้ามาในร้านเรามาบริโภคมาสั่งซื้ออาหารมาอะไรอย่างนี้ในร้านเราเรา แต่ในช่วงโควิดนี้เบิร์นก็จะแนะนำเป็นว่านะคะ ให้เหมือนว่า เรา ลูกค้าไม่สามารถเข้ามาทานที่ร้านเราได้ เราอาจจะ ปรับเปลี่ยนให้เป็นแบบ delivery food delivery อย่างนี้นะคะ ให้มีบริการส่งตรงถึงลูกค้านะคะ หรือว่าอย่างเช่น ในธุรกิจอาหารใช่ไหม โควิดก็จะเป็น เราก็จะต้องกักตัว สิบสี่ วันนะคะ เราอาจจะปรับเปลี่ยนคิดเมนูใน สิบสี่ วันนี้ค่ะ ให้ลูกค้าได้เลือกนะคะว่าใน สิบสี่ วันนี้ลูกค้าเขาจะเลือกเป็นเมนูอะไรบ้าง แล้วเราก็ส่ง delivery ให้ถึงลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยค่ะ แล้วก็มาถึงข้อที่สี่กันแล้วนะคะ กลยุทธ์ข้อที่สี่ที่เบิร์นจะมาแนะนำนะคะ ก็คือการร่วมมือกันนะคะ แล้วก็จะดำเนินธุรกิจไปด้วยการมองเห็นส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวนะคะ พอมาถึงวิกฤตนี้แล้ว จากที่เราจะมองธุรกิจเราเป็นสำคัญ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นมองให้เห็นส่วนรวมมากยิ่งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราก็จะหลีกเลี่ยงการมารวมตัวกันของผู้คนเพื่อไม่ให้เสี่ยงการเกิดโรคนะคะ อย่างไฟล์บินของเรามันไม่สามารถบินต่างประเทศได้ ในสายการบินก็อาจจะทำให้คืนเงินให้กับลูกค้านะคะ หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวโรงแรมต่างๆนะคะ ที่เราไม่สามารถลูกค้าไม่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมธุรกิจหรือว่ามาเที่ยวต่างๆนี้ได้ เราอาจจะทำการคืนเงินให้ลูกค้าหรือว่ามอบส่วนลดสิทธิพิเศษให้อย่างเช่นถ้าใครยังจองไว้อยู่ยังไม่ยกเลิกการจองอาจจะมีส่วนลดหรือว่าสิทธิพิเศษให้ลูกค้านะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ สี่ กลยุทธ์การตลาดที่เบิร์นจะมาแนะนำนะคะ ให้เราเลือกไปปฏิบัติกันในช่วงโควิดนี้เนาะ แล้วก็ ขอให้ธุรกิจดำเนินได้ไปอย่างราบรื่นนะคะ เราแค่รู้จักการปรับตัวเนาะ เพราะว่า เพราะว่าโรคระบาดเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เราก็แค่ปรับตัวหรือว่าทำตัวให้ยังไงให้เรารอดพ้นจากวิกฤตนี้ไปได้นะคะ แล้วก็หวังว่ากลยุทธ์ที่เบิร์นแนะนำจะทำให้เพื่อนๆสามารถไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวเองได้นะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย